ไม่ได้อีกโทนี่ โทนี่ โทนี่ขึ้นไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวลงไม่เป็นอีกอ่ะ ฮะ ลงเป็นแล้วเหรอน่ะ ฮะ บาวขึ้นไปตามสิลูก ไปดูสิ มาลงมาค่อยๆลงลูก ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง บาว เดี๋ยวลูกตก บาว บาวลงมา โทนี่ลงเป็นไหมลูก วันนั้นก็ต้องอุ้มลง ตกลงมาตายอย่างเดียวเลยนะน่ะ เดี๋ยวขึ้นไปรับก่อน บาวถอย หาเรื่องนะเนี่ย มา โทนี่ลงมา ไปบาวลง บาวลง อ่ะ ขวางลูกไป อ่ะ โทนี่ลง โทนี่ลงมาลูก มา ลงมา ลงมาสิ แล้วทีหลังอย่าขึ้น ยังขึ้นไม่เก่งอ่ะ มา ลงมา ค่อยๆลง ลงมา โอ้ โทนี่เก่งแล้วนี่หว่า โทนี่เก่งแล้วนี่หว่า วันนั้นแม่ต้องไปอุ้มลงอ่ะ อือหือ เกือบตาย เออเหอะ เกือบตายเลยโทนี่อ่ะ วันนั้นขึ้นมาร้องใหญ่เลย แม่ต้องไปอุ้มลง โห หนักก็หนัก เฮ้ย ทีหลังอย่าขึ้นไปนะ รู้ไหม เห็นเขาขึ้นอยากขึ้นบ้าง แต่สองตัวนี่ยังไม่เคยขึ้นนะเนี่ย สองตัวนี่ไม่กล้าขึ้น โอ้โห บิงโกไม่เอา เนี่ย โทนี่มันไม่ชอบบิงโกเนี่ย บิงโกมาแย่งแม่มันเนี่ย ตายห่าแล้ว อื้อหือ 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 หน้ามูทู่เนี่ย หน้ามูทู่เนี่ย เนี่ย หน้ามูทู่เนี่ย หืม หืม หน้ามูทู่เนี่ย เอา บาว เอา บาวก็แย่งลูกบ้างอะ โอ้ย พอละ พอละ ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ พอ พอ ไม่เล่นละ พี่บาวไปเที่ยวแล้ว ไปเที่ยวดีกว่า เนาะ เปล่าโห ไปเอาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ฮะ ไปเอาขยะอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ดูสิ ยังไม่เห็นนะว่าใครเป็นคนไปเอาขยะมาขนาดนี้อะ ยังไม่เห็นนะเนี่ย อ๋อ แม่เก็บขยะก่อน